น้องเป็นอะไรไหมคะ
ไม่เป็นไรครับ พี่ครับ ผมขอซื้อข้าวเหนียวหน่อยได้ไหมครับหนึ่งห่อ แล้วก็ผมขอเกลืออีกนิดนึงหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ รอแป๊บนึงนะ
ครับ เท่าไหร่ครับพี่
ห้าบาทค่ะ
นี่ครับ
ขอบใจนะ กินแค่นั้นมันจะไปอิ่มอะไร พี่ให้
ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
แล้วน้องมาจากไหนเหรอคะ ทำไมพี่ไม่เคยเห็นหน้าเลย
เออผมเป็นคนแถวๆนี้แหละครับ ทำธุรกิจเล็กๆเป็นของตัวเอง แต่ผมโชคร้ายโดนเพื่อนที่ลงทุนด้วยโกงนะครับ แล้วก็หลอกให้เซ็นสัญญาจนเป็นหนี้ ผมก็เลยจำเป็นต้องขายทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อไปใช้หนี้ ก็เลยมาตกอยู่ในสภาพแบบนี้แหละครับ
ชีวิตคนเรานี่ไม่แน่ไม่นอนจริงๆ พี่เองก็เหมือนกัน ไม่ต่างอะไรจากน้องหรอก
กี่เดือนแล้วนะที่ไม่จ่ายค่าเช่า
เฮียคะ ไม่ใช่ว่าฉันไม่อยากจ่ายนะคะ แต่ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดี บางวันก็ขายได้ บางวันก็ขายไม่ได้
อันนั้นมันก็เรื่องของเธอ แต่เธอต้องหาเงินมาจ่ายหนี้ฉันด้วย
แต่วันนี้ฉันยังขายไม่ได้เลยนะคะ
แน่ใจเหรอ ไหนละเงินวันนี้ขายได้เท่าไหร่เอามาดูซินี่ไงเงิน ก็พอจ่ายนี่
เฮียคะ ฉันขอไว้ทำทุนสักสามร้อยได้ไหมคะ ถ้าเฮียเอาไปหมด ฉันจะเอาเงินที่ไหนทำทุนต่อล่ะคะ
เออ มันก็จริงของเธอ งั้น อ่ะ แต่คราวหน้าถ้าฉันมาก็เตรียมเงินไว้รอเลยนะ
เหลือเงินสามร้อยก็ยังดี
พี่ก็ยังลำบากอยู่ ยังจะให้หมูปิ้งผมกินฟรีอีก
ไม่เป็นไรหรอก ไม่ต้องคิดมาก กินกินไปเถอะ
ขอบคุณนะครับ
แล้วจะเอายังไงกับชีวิตต่อ
ผมคิดว่าผมจะเข้าไปหางานทำในเมืองนะครับ ถ้าได้งาน ผมก็จะเก็บเงินสักก้อน แล้วก็ไปลงทุนทำธุรกิจต่อ
อืม ก็ดีนะ แล้วจะไปยังไงอ่ะ
น่าจะขอติดรถชาวบ้านแถวนี้ไปแหละครับ
อืม งั้น อ่ะ ไปเป็นค่ากิน แล้วก็เป็นค่ารถนะ
ผมรับไว้ไม่ได้หรอกครับ
รับไปเถอะ คิดซะว่าพี่ช่วยสนับสนุนน้อง ไว้น้องประสบความสำเร็จเมื่อไหร่ น้องจะได้ไม่ลืมพี่ไง
ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ผมสัญญา ผมจะไม่ลืมพี่แน่นอนครับ
พี่พูดเล่นนะ น้องไม่ต้องตอบแทนพี่หรอก อ่ะ รีบกินเถอะ เดี๋ยวหมูปิ้งมันจะเย็นซะก่อน
ครับพี่
ท่านประธานคะ
อืม ว่ายังไง
ร้านหมูปิ้งที่ท่านประธานให้ฉันไปสืบ ฉันได้เรื่องแล้วนะคะ
แล้วเขาเป็นยังไงบ้าง
ก็เหมือนเดิมค่ะ เจ้าหนี้ก็เก็บเหมือนเดิม ได้ยินมาว่าเจ้าหนี้จะขายที่ให้กับคนอื่น แล้วก็จะไล่เจ้าของร้านหมูปิ้งไปอยู่ที่อื่นค่ะ
อืม งั้นวันนี้คุณเลื่อนนัดประชุมให้ผมหน่อยนะ
ได้ค่ะ
เอาเงินมาได้แล้ว ทำไมเธอถึงได้ทวงยากทวงเย็นแบบเนี้ย
ตอนนี้ฉันยังไม่มีจริงๆค่ะเฮีย
พอพอฉันไม่อยากทนเธออีกต่อไปละ ถ้าเธอไม่จ่ายหนี้ฉันแล้วก็ฉันจะเอาของพวกนี้ไปขายให้หมด ยังไงอาทิตย์หน้าเธอก็ต้องได้ย้ายออกอยู่แล้ว
เฮียหมายความว่ายังไงคะ
ก็หมายความว่าจะมีคนซื้อที่ตรงนี้แล้วไง
อ้าว แล้วฉันล่ะคะเฮีย
อันนั้นมันก็เรื่องของเธอ
เฮียคะ เฮียอย่าทำแบบนี้เลยนะคะ เฮียอย่าเอาของของฉันไปเลยนะคะ
นี่แกเป็นใครมายุ่งอะไรด้วย
ผมเป็นใครมันไม่สำคัญหรอกนะ แต่สิ่งที่คุณทำอยู่อ่ะมันไม่ถูกต้อง
ไม่ถูกต้องยังไง ที่ดินแปลงนี้ก็เป็นของฉัน และหนี้ที่มันติดฉันอยู่อ่ะมันก็ยังไม่จ่าย มันไม่จ่ายหนี้ ฉันก็เอาของของมันไปก็ถูกต้องแล้วไหม เพราะยังไงอ่ะ ฉันก็จะขายที่ดินแปลงนี้อยู่แล้ว
ที่ดินแปลงนี้เท่าไหร่ ผมจะซื้อต่อเอง
ห้าแสน
ฮะ ห้าแสน
คนแบบแก คงไม่มีปัญญาซื้อหรอก
ได้ ผมซื้อ
ฮะ นี่แกจะเอาจริงดิ
แล้วนี่ที่พี่สาวคนนี้ติดอยู่เหลือเท่าไหร่
ห้าหมื่น
งั้นก็เป็นห้าแสนห้า ใส่เลขบัญชี
นี่แกเป็นใครวะ
ผมโอนเงินให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่ดินแปลงนี้เป็นของผมแล้ว เชิญคุณกลับไปได้แล้ว
ได้ ฉันกลับก็ได้ ก็ดีเหมือนกันน่ะ ขายที่ดินแปลงนิดเดียว ได้กำไรตั้งเป็นแสน
น้อง น้องไปยอมซื้อที่ดินกับเฮียเขาทำไมแพงขนาดนั้น ที่ดินก็แปลงเล็กๆเอง
ไม่เป็นไรหรอกครับ ที่ดินตรงนี้เป็นที่ทำมาหากินของพี่ไม่ใช่หรอครับ นี่พี่จำผมไม่ได้หรอครับ
เฮ้ย จริงเหรอเนี่ย น้องคนนั้นจริงเหรอ โอ้โห แต่งตัวดูดีจนพี่จำแทบไม่ได้เลยนะ ว่าแต่เงินตั้งหลายแสนมันเยอะมากเลยนะ น้องไปเอามาจากไหน
เรื่องมันยาวนะครับ แต่ผมเคยบอกพี่แล้วไง ว่าผมจะกลับมาตอบแทนพี่แน่นอน ขอบคุณพี่มากๆเลยนะครับ ที่ให้เงินติดตัวผมในวันนั้น จนผมได้มีงานการดีๆทำ แล้วก็มีธุรกิจทำอีกครั้ง
พี่ยินดีด้วยนะ เออแล้วเรื่องที่ดินล่ะ น้องเป็นเจ้าของที่ดินแล้ว พี่ขอเช่าต่อเหมือนเดิมได้ไหม
เอ่อผมคง ให้พี่เช่าต่อไม่ได้แล้วแหละครับ
อ้าว ถ้าไม่ให้พี่เช่าต่อแล้วพี่จะไปเช่าที่ไหนล่ะ
ที่ผมไม่ให้เช่าเพราะว่า ผมจะยกที่ดินแปลงนี้ให้พี่เป็นเจ้าของไงครับ
จริงเหรอคะ พี่จะได้เป็นเจ้าของที่ดินแปลงนี้จริงเหรอคะ ขอบคุณน้องมากๆเลยนะคะ